ครับอยู่กับช่องรถดั้มสวยๆจารัตครับ วันนี้อาจารย์ออดก็มาแล้วนะครับ มารับพี่มาร์คทูกลับบ้านครับ เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงไหนกันดีเนาะ นี่ครับทำฟันเสร็จแล้ว เห็นไหม พร้อมไปเจาะดินดานแล้วครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เดี๋ยวให้อาจารย์ออดจัดสามชาให้ฟังหน่อย สามชา โอ้ ดังมากดังมาก ขึ้นตรงนั้นแหละ เฮ้ยเดินมาหน้าอีกเดินมาหน้าอีก ขึ้นตรงนี้ อาจารย์ออดไม่กล้าเปิดครับ กลัวเขากลัวเขาจะว่าครับ อ๋อ ไม่กล้าเปิดครับ โอ้ ดังมากครับดังมาก โอ้ยพอแล้วพอแล้ว <laughs> ฮะ ดังมากเลยครับ โอ้
เลิกเร่ง
เร่ตะเร่
เอ๊ะไอ้น้องเลิกเร่ง
ฮะ
เลิกตะเต้
ลองไงติเพลงโมลังเรลิต ลองตัวเลย เมื่อกี้สงสัยเขาด่าด่าด่าพ่อด่าแม่นะครับเมื่อกี้ ดังมาก อันนี้สงสัยลูกน้องจาดออดมาใหม่ครับ <laughs> เด็กรถเด็กรถ ทำอะไร
ขัดสี
เมื่อกี้ทำอะไร
ขัดสีขัดสดไฟครับขัด
ขัด
สีโป้
ขัดซีโป้ป่ะ
ครับ
โอ้ อาทิตย์หน้าเราจะลุยงานนะครับอาทิตย์หน้า ได้ไปเจาะดินแข่งแน่ อันนี้มาเสริมมาเสริมเล็บเพื่อไปเจาะดินนะครับ เดินแรงนะ ไม่ได้เร่งเครื่องเลย นี่ครับไม่ต้องเร่งเครื่องครับ เครื่องเดินเบายังบิดตัวสบายเลย แบบนี้เขาเรียกว่าปั๊มแรงครับ แรงหมด เลยขึ้นเลย ดึงเข้ามาเบาๆ ฮะ โอ้รถดี แน่นอนเนาะกลางเนาะ ฮะ จะได้รถกลางเยอะเนาะ ยอมรับเลย มันแรงจริงๆครับคันนี้ แต่ตูดลายนิดหน่อยนะครับ ไปเข้าป่ามาสองวันนี่ตูดลายแล้วครับ เนี่ยเดินเครื่องเบามากเลยครับ พอพอ เดินเครื่องเบาๆนะ ขึ้นสบายๆเลย จานออสขึ้นได้นิ่มมากครับ ขึ้นแบบนิ่มๆครับ ขึ้นแบบนี้ปลอดภัยมากเลย นี่การขึ้นรถแบบปลอดภัยครับต้องขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูข้างหลังให้ก่อน อีกอีก อีก เลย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  อีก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  อีก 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 พอ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว พอพอ เรียบร้อยแล้วครับ อาทิตย์หน้านะครับเราจะไปขุดดินกันนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวเอาไปจอดอยู่ที่บ้านก่อน ซ่อมเรียบร้อย เหลือแต่ควานกุ้งกีนี่แหละกุ้งกีรวมหมดแล้ว เดี๋ยวจบงานทำถนนก่อน เดี๋ยวเอาเข้ามาเลย มักไฟก็คงจะเสร็จพอดีนะครับ ร้อยครับ เกเลย ฮะ
จับตัวแกเนาะ
เออเกณฑ์เอาสบาน ไป ไปเลยงั้น จารย์ออดว่าเดี๋ยวไปถอนที่บ้านครับ ไปแล้ว สวยมากเลยครับเวลาขึ้นเทรลเลอร์ไปนี่มัน มันพอดีเลยนะครับ มันดูเท่มากเลยนะ ไปแล้วครับกลับบ้านแล้ว โอเค เดี๋ยวผมก็จะนั่งคุยกับช่างกล้องนิดหน่อยผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนชอบดูรถดั้มรถแมคโครนะครับฝากกดติดตามช่องรถดั้มสวยๆจารัตด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ